โย สวัสดีครับ ตอนแรกก็จะแคะหู จริงๆอะเริ่มแคะไปแล้วอะแต่พอดีเห็นว่าข้างในมีขี้หูก็เลยมาโชว์ให้ดู ค่อยๆแซะแล้วก็งัดขึ้นมา แซะแล้วก็งัด แซะแล้วก็งัด เพราะจริงๆแบบหูแบบนี้แคะยากนะครับ แล้วก็หูบางนิดนึง ถ้าไปโดนไอ้ คือหนังเขาบางอะครับ มีทั้งขี้หูทั้งหนังอะ แล้วถ้าไปโดนนิดนึงมันก็จะเป็นรอยจ้ำแดงๆ เหมือนผิวแพ้ง่ายเลยครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมจะ ค่อยๆทำให้ดู อ๋อตายละ ที่กลัวที่สุดก็คือไปโดนเนื้อเนี่ย เอาไปโดนเนื้อซะแล้ว โดนไหมวะ เอามา นี่ เห็นไหม ตอนนี้มันหนังมันลอกไปนิดนึง ตอนนี้ก็จะคีบเศษขี้หูออกมา ก็ เอาขาดตอนนี้บ้าง ชิ้นใหญ่อยู่ข้างในนะ ทำไมมันไม่ออกวะออก ก็เป็นชิ้นใหญ่เป็นหนังบางๆ เนี่ยครับเนี่ย ชิ้นเบ้อเริ่มเลย อ่ะดู
อือหืออืมมีขี้หู
ทั้งหนังทั้งขี้หูอ่ะ เขาก็ไม่เข้าใจอ่ะมัน มีลูกค้าอยู่แบบนี้อยู่ 2-3 คนนะครับ ที่จะมีทั้งขี้หูแบบอัดแน่นแล้วก็มีหนังด้วยอ่ะ แล้วถ้าเราทำผิดมุมผิดเหลี่ยมเนี่ยนะครับ อีหนังบางๆนั่นก็ จะเป็นรอยเหมือนผื่นแดงบนเนื้อเลยแล้วแบบ กว่าจะหายเป็นอาทิตย์อะ แต่มันก็ไม่ได้เป็นแผลนะครับ โอ้ก็ไม่รู้จะ บอกยังไงอ่ะ ดูว่าตรงอื่นมีไหม แสะด้านข้างมีไหม ด้านข้างมีนิดนึงออกมา อ้าวออกไปแล้ว ไหนมีอีกไหม ตอนนี้ก็หมดแล้วนะครับหมดแล้วเราก็จะ ใช้ น้ำยาล้างขี้หู น้ำยาละลายขี้หูครับเดี๋ยวเราจะอัดเข้าไป ใส่เต็มแม็กโอ๊ยแมลงหวี่มาจากไหนเนี่ย โอเคแมงหวี่จริงด้วย ป้า อันนี้เราจะค่อยๆปั่นนะครับมันละลายนะมันไม่มีเศษอะไรแล้วครับแต่ว่าเราจะเผื่อไว้ก่อนอ๋อน้ำมันไหลออกมาข้างนอก เราซับจากข้างนอกเข้าไปเอ้าอีแมลงหวี่ตัวน้อยที่จะฆ่ามันยังไงเนี่ย ไม่ตายอีกอีบ้า หงุดหงิดเลยเขาชอบบินมาตอมตา แต่เราไม่ชอบ ก็ตอนนี้ผมปั่นละลายขี้หูนะครับด้านใน มีเศษเหลือไหม ใช่ไหม ดูมีเศษติดไหม มีนิดหนึ่งครับ เรายังใช้สำลีเดิมปั่นต่อนะครับ ตอนนี้จะเน้นไปที่ด้านในตรงขอบแก้วหูเลยนะ โอเค เยี่ยมเยี่ยมโอ้วันนี้วันแรงงาน คลิปน่าจะลงวันที่2นะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยสมปรารถนาทุกประการ เอ๊ะมีอีกอะไรแล้วมั้ง จบไม่มีอะไรแล้วครับเดี๋ยวผมจะใช้สำลีซับน้ำยาออกละ แต่ไอ้ตรงที่มันเป็นรอยเหมือนรอยถลอก รอยช้ำแดงเนี่ยนะครับแต่ไม่ได้มีอาการบวมนะครับแล้วก็ คือถ้ามันเป็นแผล มันจะแสบตั้งแต่โดนน้ำยาแล้วครับ ตอนนี้เราก็จะแค่ซับน้ำยาอย่างเดียวนะซับกันเบาๆถ้าอันใหญ่อย่างเงี้ยซับแป๊บเดียวก็แห้งเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะค่อยไปเน้นปั่นข้างในเล่นเฉยๆ ตอนนี้จะเน้นที่จะซับน้ำยาไปก่อน บางหูก็ ทำอันเล็กๆแล้วก็ซับไปอันนี้มันรูหูใหญ่อะครับก็เลยจะซับให้มัน แห้งๆหมดทีเดียวก่อนแล้วค่อยมาปั่นสำลีเล่นกัน ส่วนที่เป็นรอยช้ำเนี่ยไม่ต้องไปปั่นมันเล่นนะครับเพราะว่าเดี๋ยว มันจะเกิดอาการระคายเคืองถลอกมากก็จะมีอาการระคายเคืองแล้วมันจะคัน คันแล้วตอนเนี้ยกลับไปบ้านเราก็ต้นบาดปั่นเองก็ตอนนี้จะแสบหนักกว่าเก่าอีก ส่วนที่ท่านเห็นเล็บมือผมดำนี่ไม่ใช่ขี้เล็บนะครับ แต่เป็นยาย้อมผม ส่วนอีป้ายที่เขียนชื่อช่องเนี่ยทำไมมันเก่างี้คือผมลืมเปลี่ยนนะครับ ว่าจะเขียนใหม่แต่ตัวมันเล็กก็เขียนยังไงก็มันน่าเขียนยากอะ ว่าจะทำแล้วก็ลืมว่าจะทำแล้วก็ลืม ลืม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 มันอยู่นั่นน่ะไม่รู้จะทำไง ก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ก็ขอบคุณ FC ทุกคนนะครับที่ ช่วยเมมช่วยให้กำลังใจและบางคนก็ส่งเงินมาให้เป็นค่าน้ำร้อนน้ำชา5 บาท 10 บาทได้หมดเลยครับ แล้วแต่ท่านจะบริจาคเลยครับ 761-132-0454 ธนาคาร UOB Budsawongkod Youyuenyong นะครับ เย่ เรียบร้อยเรียบร้อย ก็ ตรงขอบแก้วหูไม่มีแล้วนะครับ อ๋อเยี่ยมเยี่ยมเดี๋ยวผมจะ ขอขอบแก้วหูอีกครั้งหนึ่งแล้วเราจะไปฝั่งโน้นกัน เน้นๆไปเลยที่แก้วหูนะ ทำอย่างเงี้ยเพลินมากๆเลย ดู ค่อยๆปั่น ช่วงนี้โอ้ยเชียงรายเหลืออีก3แค่ได้แค่อีก3แต้ม ก็ไม่ตกชั้นแล้ว ตอนนี้อยู่ห่างจากโซนตกชั้นอยู่รู้สึกจะ5แต้มหรือไงเนี่ย เพราะเชียงรายมี32แต้ม โอเคโอเค เย่ไปฝั่งนู้นกัน โย่เรามาต่อข้างขวากันนะครับข้างนี้ดูซิว่ามีขี้หูไหม หลังจากดูแล้ว ขี้หูไม่น่าจะมีเยอะเท่าฝั่งโน้นนะ หรือเป็นเพราะว่าฝั่งนี้ เป็นคนถนัดขวาก็เลยใช้ คัตตอนบอดมัดงัดได้ไหมเนี่ย โอ้ขี้หูแบบเดียวกับข้างโน้นเลยนะครับแต่ว่าไม่ได้เยอะเท่า ตอนนี้ก็ ผมจะค่อยๆวางมือแล้ว แค่เอา แซะแล้วก็งัดเอาขี้หูออกมา ต้องเบามากเลยนะโอ้แต่ละ ไฟไม่เข้าไฟเข้าละ ไม่ใช่ไม่ใช่ โอเค โอเค ก็ช้าๆค่อยๆแซะ ค่อยๆแซะแล้วก็งัดไป โอ้แม่ไม่ได้ละ ตอนนี้เหนียวแน่นมากเลยนะครับผมต้องเปลี่ยนวิธีแล้ว ผมเปลี่ยนวิธีมาใช้ตัวแผ่น บางตัวนี้นะ แล้วก็เหนียวนิดนึง แข็งแรงนิดนึง แซะแล้วก็งา แซะแล้วก็งา โอ้ย ก็กลัวจะไปโดน เนื้อมันจะหลุดหนังมันจะหลุดออกมาด้วยอะ อ๋อมันเป็นเนื้อ ตกลงมันเป็นหนังมันเป็นขี้หูกันแน่วะเนี่ย มันเหนียวมากเลยนะ ตอนนี้ผมจะลองเสี่ยงคีบดีกว่าผมไม่กล้าแซะแล้ว เดี๋ยวมันจะถลอกเยอะ ดึงออกมาครับ โอ้โหดึงออกมาเยอะมาก แต่เยอะน้อยกว่าข้างนู้นนะครับ นี่
อืม
มันแน่นไม่รู้มันแน่นได้ไง ไม่รู้ว่าทำไมมันถึงแน่น เฮ้ยตายละฉันจาม สุมอกสุมาด้วยนะครับ ตอนนี้เราจะทำการแซะต่อนะ ผมค่อยๆแซะไปตรงพื้นที่เดิมใช่ไหม เหมือนใช่ครับ มีขี้หูอยู่นิดนึง แต่จะมีถึงโซนในหรือเปล่าก็ ค่อยๆแซะไปดู วางแนบเท่าที่จะแนบได้นะครับ แนบไปกับ ผนังหูแล้วแซะแล้วเราก็ค่อยงัดกันนะ แนบไปผนังหูแซะ แซะแล้ว ใช่ช้าๆเอ้าหลุดไปไหนวะ ติดที่ปลายมาแล้วจบโอ้ อันนี้ถือว่าฟุกนะครับ เพราะว่าปกติพอแซะอย่างเงี้ยต้องไปคีบอันนี้แซะแล้วติด ออกมาเลยใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ มา โอเคโอเค โอ้ใช่ ตอนนี้ผมก็จะค่อยๆทำ ค่อยๆคิดค่อยๆทำ เย้ ค่อยๆแซะนะ ใช่ไหมเนี่ยมันเหลืออีกนิดนึงใช่ไหมเนี่ย แต่ดูแล้วมันน่าจะใช่นะ ค่อยๆนะครับช้าๆเพราะกลัวมันจะเป็น หนังบางๆนี่ไปแซะออกมามันจะเป็นรอยถลอก โอ้ใช่ ไม่ได้ละ มันเหนียวแน่นนะผมต้องเปลี่ยนเป็นอันเล็กนะครับ เดี๋ยวนะอันเล็กเอา เปลี่ยนเป็นอันนี้ถ้าเปลี่ยนเป็นอันนี้นี่ต้องระวังนิดนึง ต้องแม่นยำมากความแม่นยำต้องสูง ไป ช้าๆ ใช่ไหม โอ้ แม่ เย่ออกมาแล้วแค่นี้เองนี่ไง
อืม
โคตรเหนียว คือถ้าเป็นขี้หูของคนอื่นเนี่ยเราใช้อีอันเมื่อกี้ เราก็แซะแล้วก็งัดได้เลยนะครับแต่ถ้าเป็นหูลักษณะนี้ที่ผมว่าที่มันชอบออกทั้งขี้หูแล้วก็เยื่อหูบางๆอ่ะ โคตรเสียวอ่ะเพราะว่า มันจะเหมือนเป็นรอยเราแบบถลอกแล้วคูดมา คือถ้าเป็นคนอื่นถ้าเป็นรอยเงี้ยนี่คือเลือดไหลกระจายอ่ะ นั่นก็คือแบบเราไม่ได้ทิ่มโดนขี้หูเลยแต่ไปทิ่มโดนเนื้อและเลือดไหล แต่อันนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้มันจะเป็นเหมือนรอยที่เราเป็นแผลแต่ว่ามัน เหมือนเอ๊ะผมพูดไม่ถูกมันเป็นเหมือนรอยเราเอาสีไปเขียนน่ะแต่ว่ามันไม่มีพื้นน่ะหนังบางๆมันออกมาเท่าไหร่แล้วพื้นตรงนั้นมันก็จะแดงขึ้นมาแต่ไม่ใช่เป็นเลือด เป็นรอยแดงแต่พอเราใส่น้ำยาเข้าไป ลูกค้าก็ไม่มีรอยแสบ ความรู้สึกก็ไม่ได้มีอะไรเลยแล้วก็ว่าเฮ้ย มันจะมีลูกค้าแบบนี้อยู่ 2-3 คน แต่คนที่จะเจ็บง่ายๆแล้วความรู้สึกไวเนี่ยก็มี อยู่3 คนเอ๊ะ2 คนนะเฮียห้าแยกคนหนึ่งเฮียตีคนหนึ่ง ซึ่ง2 คนเนี้ย จะเป็นคนที่เจ็บง่ายมาก ก็ถ้าแค่หูยากๆอีกคนนึงก็แฟนบอลรุ่นพี่ที่รูหูเล็กและเฉียงขึ้น แต่อันเนี้ยถึงจะวางมือลำบากแค่ลำบากนะครับแต่ว่าโชคดีอยู่เรื่องหนึ่งก็คือว่า รูหูใหญ่มากและเราสามารถส่องไฟ เห็นได้ทุกซอกทุกมุม นั้นพอเห็นได้ทุกซอกทุกมุมเนี่ย แค่วางมือดีๆช้าๆใจเย็นๆเราก็จะแซะขี้หูออกมาได้หมดเลยนะครับ ตอนนี้ขั้นตอนนี้เราก็คือเรา ส่งน้ำยาละลายขี้หูเข้าไป แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วนะ เอาไขมันข้างนอกแดงเยอะกว่าข้างในอีกตอนนี้ ก็ข้างในไม่มีอะไรละเดี๋ยวก็จะปั่นสำลีเล่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ไม่มีปัญหา ก็จะสนุกแล้วก็มีความสุขกันได้เรื่อยๆเอ๊ะผมจะพูดไงดีวะ จริงๆเนี่ยมีคนถามผมว่าเกิดมาเพื่ออะไรผมชอบบอกว่าเกิดมาเพื่อหาความสุขนะ ตั้งแต่เด็กเนี่ยผมก็ชอบอะไรที่มันแบบรื่นเริงบันเทิงใจ เป็นเด็กก็ชอบกินชอบไปเที่ยวดูนู่นดูนี่ ชอบคนเยอะๆแล้วไปยืนดู รถชนรถนั่นเลยผมเนี่ยเป็นหนึ่งในไทยมุงเลย ยิงกันเขาจะปาระเบิดเขาประท้วงกันตอนเด็กนี่ผมก็เป็นหนึ่งในไทยมุงที่ชอบเข้าไปดู เป็นไรไม่รู้ชอบเป็นไทยมุงแล้วก็เข้าไปดู พอโตขึ้นเนี่ย นิสัยอันเนี้ย ไม่ได้เปลี่ยนนะครับแต่ว่าแทนที่จะเข้าไปมุงเนี่ย เราก็เปลี่ยนเป็นวิธีอื่นนะครับดูอย่างห่างๆจนมั่นใจแล้วว่าแบบ คือมันจะเหมือนคือไอ้ความรู้สึกผมมันเปลี่ยนตอนที่รถแก๊สมันระเบิดอ่ะใครจำได้มั่งสยามแก๊สเนี่ย ไอ้สยามแก๊สระเบิดเนี่ยแหละที่น่ากลัวสุดอ่ะ ที่ตรงสี่แยกอสมทหรือสี่แยกไหนก็ไม่รู้ผมจำไม่ได้ที่ว่า มันเผากันในนาราชอะไรที่รถแก๊สมันคว่ำแล้ว แก๊สมันก็ลงกับพื้นแล้วมันก็ไปจุดไฟความร้อนแล้วก็พรึมแล้วทีโอ้โหคนตายมหาศาลนะ ที่รถแก๊สระเบิดนั่นนะ คือตอนนั้นเนี่ยพอเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นมาหลังจากมีเรื่องมีราวมีอะไรปุ๊บเนี่ยก่อนที่ผมจะเข้าไปเป็นไทยมุงเนี่ยหรือไปอยู่ในเหตุการณ์ ผมจะดูก่อนว่ามันเป็นเหตุการณ์อะไร ถ้าไม่ใช่เกี่ยวกับรถแก๊สไม่ใช่รถระเบิดอะไรเงี้ยผมก็เข้าไปดูได้รถชนธรรมดาดูได้แต่นี่ถ้ารถชนก็ต้องมาดูว่าเป็นรถน้ำมันหรือเปล่า อย่างในหนังบอกน้ำมันไหลออกจากถังมาแล้วจะจุดระเบิดเนี่ย มันไม่ใช่จุดกันง่ายๆนะครับ ถ้าไอระเหยไม่ขึ้นไม่ได้เอาไฟแช็กไปจ่อเนี่ยรถไอดีเซลรถปิกอัพอะไรเนี่ย น้ำมันไม่ใช่ติดง่ายนะแต่ถ้าเป็นเบนซินเนี่ย คือรถเก๋งเป็นเบนซินน้ำมันไหลมันก็มีโอกาสที่จะไฟลุกถ้ามีประกายไฟนะครับแต่ถ้าไม่มีน้ำมันไหลมันก็แค่ไหลอะมันไม่ได้ติดไฟหรอกครับ พูดถึงติดไฟอะเอามาพูดถึงเผาป่ากันเลยไหม เผาป่าเนี่ย ถามว่าโดยธรรมชาติป่าเนี่ยมันร้อนมากๆแล้วไหม้เองได้ไหมได้ครับ มีเชื้อไฟมีความร้อนมีการเสียดสีเกิดขึ้นได้ครับ แต่ ในประเทศไทยโดยเฉพาะภาคเหนือเนี่ยผมบอกได้เลยครับ เหตุที่มันเกิดแบบนี้ได้เนี่ย มีไม่ถึง 5% หรอกครับ นอกนั้นเกิดจากฝีมือมนุษย์ครับ เกิดเพราะว่าต้องการที่จะทำไร่ไถนา เกิดเพราะว่าจะต้องการงบประมาณในการดับไฟป่า เกิดเพราะว่าต้องการเข้าไปหาของป่า จริงๆก็เกิดจากความโลภของมนุษย์นี่แหละครับ เขามีจุดประสงค์แล้วก็ได้ผลประโยชน์จากการเผาป่านั้นๆเขาก็เลยทำกัน ถ้าจะดูแลรักษาป่ากันจริงๆเนี่ยต้องเปลี่ยนเป็นว่าใครอยู่พื้นที่ชายขอบป่าเนี่ยสามารถทำมาหากินและก็หาเงินจากไอ้ป่านี้ได้และโดยเช่าพื้นที่จากกรมป่าไม้นะครับแล้วเก็บภาษีเลย ป่าไม้ก็ได้แถมไม่ต้องจ้างใครดูแลด้วยเพราะไอ้คนที่อยู่ขอบป่านะจะต้องดูแลป่าตัวเอง แล้วอยู่ๆคนพวกนี้จะทุบหม้อข้าวตัวเองได้ไงนึกออกไหมครับ เพราะถ้ามันทุบหม้อข้าวตัวเองมันก็ต้องติดคุกอ่ะเพราะนี่คือการทำสัญญาเช่าป่ากันเลยอ่ะ โอ้จริงๆเรื่องป่าไม้เนี่ยถ้าผมมีอำนาจหน้าที่จริงๆเนี่ยไม่เกิน10 ปีครับป่าในประเทศไทยเนี่ยกลับมาเต็มเมืองเลย วิธีลดความร้อนได้ดีที่สุดก็คือการปลูกป่าครับ ลองนึกภาพอะถ้าผมออกกฎหมายบังคับเลยนะครับ บังคับในแต่ละอำเภอเนี่ย จะต้องปลูกป่าได้ปีละ10,000 ต้นเนี่ยแม่ ลองนึกภาพอะครับ ประเทศไทยมี700กว่าอำเภอ ใช่ไหม700กว่าอำเภอ รับรองโอ้โหป่าเพียบเลย อ่ะพูดไปแล้วก็ช่างมันเถอะไป ก็ขอยังไม่หมดดีมีความชื้นอีกนิดนึง ก็ขอให้เพื่อนๆ FC ทั้งหมดมีความสุขสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยสมปรารถนาทุกประการ แรงงานนี่ก็ต้องใช้แรงใจก็ต้องมีกันนะครับเพื่อนๆ ธนาคาร UOB 761-132-0454 ครับ5 บาท 10 บาทส่งใจ ส่งกำลังใจมาให้ผมได้เลย เย้ไปละหายคันละ แซบเวอร์ ข้างนี้ไม่มีรอยถลอก โอเค ข้างนู้นมีรอยแต่ไม่มีแสบไปบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ